แต่เบิ่งว่าฝรั่งอันเพิ่นสิปั๊มกล้วยเป็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิใช้วิชาแบบใดน้อนี่ <laughs>
Tout est ici, non? Ici.
ยายบอกปั๊มหม้องนี้ก่อน ให้มันหักลง
Ça là, hein?
Parti là-bas. Changer banana. Coupé. Non, coupé à côté, toi. Coupé. Oui, coupé. Une fois, non? Four.
Et après la jambe, oui. Ouh, c'est lourd, hein? Tiens.
Banana. ต้นเยรีกำลังงามพี่น้องต่อยอด ออกยอดเยรีผักกันจอง ต้นโรสแมรี่ โรสแมรี่ยายไปขอนแก่นเอามาแก้เก็บท้องบิด ผู้ใดเก็บท้องก็เพาะเก็บท้องบิด โอ้ย ต้มกินโรสแมรี่ อันนี้ต้นพลูรอปลูกพี่น้องเอ้ย มีเวลาปลูก อันนี้ก็มะเขือ aubergine ไทยเนาะ เขือมะเขือ มะเขือต้นเดียว โอ้ ได้หลายหน่วย โอ้ย หอม หอมดอกมะลิ หอมดอกมะลิ อันนี้กล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ดอกเพิ่นสีแดง ช้างแดงชุมพร โหระพา โหระพา สิตัดผมให้พ่อใหญ่กันพี่น้อง Coffee ปากกาต้น
Tu as pris capsule?
Mon travail non, non, pas encore.
Non, il faut.
Pas encore. Mon travail. พ่อใหญ่ตาว่าจะกินยาไปบ่ค่อยยายหดต้นไม้ต้นไหลอยู่บ่มีเวลาพี่น้อง เป็นยากยากยามเช้าจักอิหยังต่ออิหยังจ่มให้พี่น้องเกินจ่มให้พี่น้องฟังเกินสามหน่วยปื๊ดโธ่ได้ซุปหนึ่งเด้อผักชะอม ผักขี้เหล็ก อันนี้ต้นบักนาว ผักขี้เหล็ก